สิ่งที่ ปัจจุบันนี้ ทุกคนควรจะต้องใส่ใจนะครับนอกเหนือจากที่เราบอกว่าอะกีดะห์ของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย สิ่งที่สำคัญประการหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือการ ฉายภาพที่ถูกต้อง ของอะกีดะห์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าหลายครั้งมันมีการสับสนแล้วก็ปนเปกันอยู่ด้วยรายละเอียดต่างๆนานาซึ่งมันแยกยากสำหรับใครหลายๆคน ต้องบอกแบบนี้นะแยกยาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีธงอยู่แล้วปากอยู่แล้ว ก็จะมีปัญหา เราได้ยินกันมาเท่าไหร่แล้วล่ะครับคนที่อ้างตัวเองว่ายึดมั่นกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ยึดมั่นในซะลัฟแล้วก็บอกว่าชี้นิ้วมาอาชัยรอแล้วก็บอกว่าอาชัยรอ เชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ อาชัยรอเนี่ยเชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ คืออาชัยรอก็พูดเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังด้วยนะ ก็ไม่ฟังด้วยว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ มีสถานที่ ไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกับมัคลูกที่สามารถพอยต์บางจุดในจักรวาลแล้วก็บอกว่าในกออยู่ตรงนั้นในขออยู่ตรงนี้ในคอนั่งอยู่ตรงนั้น มีหนำซ้ำ คนที่เชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่เป็นที่ที่ เราไม่ได้พูดถึงอิสติวะเลยนะเราไม่ได้พูดถึงอิสติวะเลย คนที่เชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เป็นที่ที่เนี่ย ฟีมากานินขีดเส้นใต้ไว้นะคนที่จะอยากจะโต้อยากจะแย้งนะฮะ คนที่เชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นฟีมากานินดูนามากาลอัลลอฮ์อยู่เป็นที่ที่เนี่ย อุลามะเขาคีลาฟกันว่ากาเฟรไหม กาเฟรไหม บางคนบอกว่าโอ้ยนี่อะกีดะห์สลัฟเลยเนี่ยอัลลอฮ์อยู่เป็นที่ที่เนี่ย อะกีดะห์สลัฟ สลัฟยังไงครับ อะกีดะห์มัซฮับฮัมบาลีเลยเนี่ยคือฮัมบาลีนี่คืออิหม่ามอะห์มัดเลย และอยากรู้ไหมครับว่ามัซฮับฮัมบาลี อิหม่าม อะห์มัดและบรรดาอุลามะฮานาบิละห์มัซฮับฮัมบาลีเนี่ย เขาบอกว่ายังไงฮะ เขาบอกอย่างนี้ฮะลองไปเปิดดูนะครับคนที่อยากโต้อยากจะแย้งนะครับนิฮายะตุลมุบตะดีอีนฟีอุซูลิดดีน ของท่านอิหม่ามอิบนุฮัมดาน อัลฮัมบาลี ซึ่งเป็น ตำราอะกีดะห์ที่มุอ์ตะมัดในมัซฮับฮัมบาลี นิฮายะตุลมุบตะดีอีนฟีอุซูลิดดีน ของท่านอิหม่ามอิบนุฮัมดานนะครับเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ดูนะ และท่านฟังผมอ่านเนี่ยท่านอาจจะงงงวยนะครับ ในเนื้อหาอากีดะห์หน้า31นะครับ เขาบอกว่าอะไรฮะ เขาบอกว่าวะนัจซิมุบิอันนะฮูซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิสสมาอิ วะอันนะฮุสตะวาอะลัลอารชิบิลากัยฟ นี่บรรทัดหนึ่งนะวะนัจซิมุบิอันนะฮูซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิสสมาวะอันนะฮุสตะวาอะลัลอารชิบิลากัยฟ เชื่อ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิสสมานี่แปลตรงตัวนะอยู่ในฟ้าแปลตรงตัวนะ วะอันนะฮุสตะวาอะลัลอารชบิลากัยฟและพระองค์นั้นทรงอิสติวะเหนือบัลลังก์ โดยไร้ซึ่งลักษณะการใดๆนี่ท่อนหนึ่งนะในหน้า31ย้ายมาย่อหน้าต่อมาขีดเส้นใต้ให้ดีนะ ย้ายมาย่อหน้าต่อมาเขาบอกว่าวะมันกาละอินนะฮูบิซาติฮิฟีกุลลิมะกานินเอาฟีมะกานินฟะกาฟิรุน ใครก็แล้วแต่ที่เชื่อว่า ซาตของอัลลอฮ์อยู่ในทุกสถานที่ หรืออยู่ในที่หนึ่งที่ใด คนคนนั้นเป็นกาเฟร ความจริงแล้วถ้าใครเรียน ซึ่งอาจจะไม่เคยชินในบ้านเรานะครับบ้านเราเน้น ตำราของอุลามะอาชาอิเราะห์ อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มีอยู่3กลุ่มนะอาชาอิเราะห์มาตุรีดียะห์และฮานาบิละห์ฮานาบิละห์จะเรียกว่ามัซฮับฮัมบาลีจะเรียกว่ามัซฮับอัซารีจะเรียกว่า มัซฮับ อะห์ลุลหะดีษเรียกได้ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่มัซฮับเดียวกันอะห์ลุลหะดีษ แต่นี่คือเนื้อหาในหน้าเดียวกันครับ ในหน้าเดียวกันในหนังสือเล่มเดียวกันแล้วท่านไปเปิดดูสิครับ ประโยคนึงบอกว่า อัลลอฮ์อยู่บนฟ้า แต่อีกประโยคนึงบอกว่าใครก็แล้วแต่เชื่อว่าอัลลอฮ์อยู่ณที่หนึ่งที่ใดคนนั้นเป็นกาเฟร คำถามคือเราจะอธิบายปรากฏการณ์แบบนี้ยังไง จะอธิบายปรากฏการณ์แบบนี้ได้ยังไงมันดูขัดแย้งกันมันดูไม่เข้ากันมันดู คนพูดมันเป็นคนละคนกันหรือเปล่า แต่ว่าเทปนี้ท่านต้องฟังหลายรอบหน่อยนะ แล้วถ้าผมอธิบายจริงๆคงต้องขึ้นกระดานนะครับ แต่ว่าเราไม่มีกระดานแล้วก็เราก็ไม่มีเวลามากพอแล้วตอนนี้เราก็อยู่ช่วงท้ายแล้วด้วยนะฮะ ซึ่งเนื้อหาก็ จริงๆไปได้อีกเยอะนะครับแต่จะพอยจุดนี้ก่อน เพราะว่ามีคนเขาก็กระแทกแดกดัน มัซฮับอะห์ลุสซุนนะห์อะชาอิเราะห์ บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกอัลลอฮ์ไม่มีสถานที่อย่างนั้นอย่างนี้อัลลอฮ์ต้องอยู่บนฟ้าอยู่บนบัลลังก์ ไอ้คำว่าอัลลอฮ์อิสติวะเหนือบัลลังก์เนี่ย เราสามารถพูดได้ เราสามารถพูดเหมือนกับที่ตัวบทพูดได้แล้วปล่อยผ่านแล้วจบฮะแล้วบอกว่านั่นคือมัซฮับสลัฟโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านเข้าใจเนื้อหา อิสติวะตรงนี้ว่าเป็นการอยู่ประจำในที่ที่หนึ่ง ภาษาอาหรับเรียกว่าอัตตะฮัยยุซ คือการอยู่ประจำที่ใดที่หนึ่งที่เรายกตัวอย่างและอธิบายมาตั้งแต่ต้นว่าเป็นการพอยจุดลงบน ตำแหน่งหนึ่งไม่ว่าจะในเอกภพในจักรวาลหรือนอกจักรวาลก็แล้วแต่ ถ้าว่าพอยไปพอยหนึ่งว่าเราจะเจออัลลอฮ์ได้ณจุดนี้เท่านั้นและเมื่อเราเคลื่อนตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อเข้าใกล้จุดนี้ระยะทางที่เรากางตลับเมตรที่ห่างกันไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านปีแสงนั้นสามารถที่จะลดหย่อนหย่อนหย่อนลงมาได้ซึ่งณเวลาหนึ่งเราสามารถใกล้และกระชิดกับพระองค์ได้ด้วย แค่เอื้อมแค่ สายตาแค่อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ถือว่าฟีมาการอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในสถานที่หนึ่งหนึ่งซึ่งตาม โกนที่มุอ์ตะมัดของมัซฮับฮัมบาลีเน้นขีดเส้นใต้นะครับว่านี่คือมัซฮับฮัมบาลีที่หลายคนอ้างว่าตนเองมีอากีดะห์แบบฮัมบาลีผู้กลมคือกาเฟรครับ แล้วไปเปิดเล่มไหนก็มีเนื้อหาแบบนี้หมดครับ มีเนื้อหาแบบนี้หมดครับ คุณจะไปเปิดอุสมานินนัจดี นะจาตุลคอลัฟฟิตติบาอิมันซะลัฟ ตำราอากีดะห์คุณไปเปิดดู ก็จะเจอแบบนี้ คุณไปเปิดดู อะกอวีลิสติกาต ของอิหม่าม มะรอี ก็เป็นแบบนี้นี่อุลามะมัซฮับฮัมบาลีแต่ว่าเราไม่คุ้นชื่อเพราะเราอยู่เมืองไทยเราไม่ได้ยินชื่ออุลามะมัซฮับฮัมบาลีหรือมัซฮับอื่นเท่ากับอุลามะในมัซฮับชาฟีอี แต่พอเวลาเราศึกษามากขึ้นนะเราจะรู้ว่าตกลงแล้วอ๋อมันไม่เหมือนกันนะ หน้า31ที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ประโยคนึงพูดอย่างนึงอีกประโยคนึงพูดเหมือนจะเป็นอีกอย่างนึงแต่ไม่ใช่อะมันคือเนื้อหาอย่างเดียวกันแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เรา ปล่อยผ่านเนื้อหาท่อนหนึ่งท่อนใด หมายถึงว่าท่อนแรก ที่บอกว่าอัลลอฮ์ฟิสซามะอัลลอฮ์อะลัลอารชิสตาวาเนื้อหาถูกต้อง 100% พูดให้เหมือนตัวบทแล้วปล่อยผ่านไป แล้วปล่อยผ่านไป ส่วนเนื้อหาที่แสดงหรือทำให้เข้าใจว่า อัลลอฮ์อยู่เป็นที่ที่ แน่นอนว่าไม่เกี่ยวกับอายะห์เหล่านั้นไม่เกี่ยวกับหะดีษเหล่านั้นไม่เกี่ยวกับตัวบทเหล่านั้น มันถูกปฏิเสธตั้งแต่ต้นแล้วโดยการยืนยันของอิหม่ามอิบนุฮัมดานเองว่าถ้าใครเชื่อแบบนี้หรือเอาเนื้อหาแบบนี้ไปใส่ในคำว่าฟิสซามะอัลลอฮ์บิซาติฮีฟีมะกานินดูนะมะกานินแล้วเอาไปยัดไส้ในฟิสซามะเอาไปยัดไส้ในอิสติวะ นั่นคือความเข้าใจที่ผิด ซึ่งนั่นคือปัญหาของคนทั่วไปแล้วก็โต๊ะครูหลายๆคนนะ ที่อ้างตัว ว่าอยู่ในแนวทางซะลัฟอยู่ในแนวทางซุนนะห์เป็นแบบนี้ เป็นความเข้าใจที่อุลามะไม่เคยได้อธิบายไว้แต่ตนเองยัดไส้ไปก่อนพอยัดไส้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยใครฟันเนื้อหาที่ตัวเองยัดไส้ทิ้งเนี่ยเขาบอกว่านั่นเป็นการปฏิเสธกุรอานปฏิเสธหะดีษซึ่งคนละเรื่องเลยครับ คนละเรื่องและอาชัยรอโดนแบบนี้มาโดยตลอด เราถึงต้องบอกว่าทุกวันนี้ประเด็นที่สำคัญในทางอะกีดะห์ก็คือว่าการฉายภาพว่าตกลงมัซฮับอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์คืออะไรกันแน่เพราะสามมัซฮับพูดเหมือนกันว่าการที่สามมัซฮับหมายถึงในอะห์ลุสซุนนะห์อะชาอิเราะห์มาตุริดียะห์และอะห์ลุลหะดีษ และอะห์ลุลหะดีษพูดเหมือนกันหมดนะ พูดเหมือนกันหมดว่าการที่เราเชื่อในซีฟะห์ ไปเรียกซีฟะห์แต่ยัดไส้ว่าในความเป็นจริงแล้วคืออวัยวะคือส่วน คือซาตของอัลลอฮ์มีปริมาณมีขนาดที่สามารถแบ่งเป็นส่วนบางส่วนเป็นอวัยวะเรียกชื่อนี้บางส่วนเป็นอวัยวะเรียกชื่อนั้น คือความเชื่อที่เป็นบิดอะห์ 100% สามมัซฮับพูดเหมือนกัน จะไปเปิดมัซฮับไหนก็พูดเหมือนกัน แต่ก็แปลกที่ยังมีโต๊ะครูที่พูดออกมาชัดเจนว่าเรียกสีฟ้าว่าเป็นอวัยวะ ถ้าใครอยากจะดูคลิปก็มาที่บ้านผมนะเจอกันได้นะ พูดชัดเจนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอวัยวะ แล้วก็พวกบางคนคนบ้านเราหรืออาชัยรอนี่มันไม่เชื่อในสีฟ้าเหล่านี้สีฟ้ากับอวัยวะเป็นคนละอย่างสีฟ้าคืออะไรท่านรู้ตาดีฟไหม ท่านรู้ไหมว่านิยามของสีฟ้าคืออะไร ซิฟะอัศลันอินดะอะห์มัดอินดะอัลอัชอะรี อินดะอัลมาตุรีดีอัศซิฟะตุอัศลันฮิยะมะนะกาอิมบินนัฟส์ มะนะกาอิมบิดซาต มันคือเนื้อหาในลักษณะของนามธรรม ที่ทรงอยู่บนซาต ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ซาต ไม่ใช่ซาตที่แบ่งเป็นส่วนไม่ใช่ซาตที่แบ่งเป็นปริมาณแต่เป็นซิฟะ ซึ่งเป็นมานาคำถามก็คือท่านแยกมานากับซาตได้หรือเปล่า แยกมานาแยกซิฟะกับซาตได้หรือเปล่า ก็มีปัญหาอีกเพราะว่าอะไรอะเพราะว่าเรียนแบบผิวเผินมาโดยตลอด แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นไปได้สำหรับอัลลอฮ์อะไรที่เป็นไปไม่ได้พอเวลาเข้ามาสู่อะห์กามอักลียะห์ นะเราเรียนกันมาเนี่ยนะครับในมะตัน คดีดะ ทุกมะตันเขาปากไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าฮุกมอาการเนี่ย ฮุกมอักลีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อักซามุฮุกมิลอักลี ลามะฮาละฮิยัลวุญูบซุมมะลิสติฮาละ ซุมมัลจวาซุซาลิสุลอักซามีฟัฟฮัมมุนิฮตะลัดตะลอัฟฮามี ในมาตันคดีดะเขาบอกว่า ชนิดหรือประเภทของฮุกมอาการ ก็คือฮุกมทางสติปัญญาเนี่ย มันแบ่งเป็น3อย่างก็คือ วูญูบก็คือวาญิบมุสตะฮีลและก็จาอิซ แล้วก็เอา3อย่างเนี่ยมา ขมวดปมในทางอะกีดะห์เพื่อให้คนเข้าใจ และถามว่ามัซฮับอะห์ลุลหะดีษ เรียนไหมไอ้สามฮุกมนี้ไปเปิดดูสิครับ ไปเปิดดูไปเปิดมาตันซัฟฟารีนี ซึ่งเป็นมาตันในอะกีดะห์สายอะห์ลุลหะดีษไปเปิดดูสิครับว่ามันมีไหม มีทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาชาอิเราะห์ไม่ว่าจะเป็นมาตุรีดียะห์ไม่ว่าจะเป็นอะห์ลุลหะดีษ เรียนอยู่ในเนื้อหาแบบเดียวกันแต่ว่าวิธีการนำเสนอในโทนของอะห์ลุลหะดีษนั้น จะเป็นโทนของการยึดต่อคำในตัวบท มากที่สุดแต่สุดท้ายหนีไม่พ้นนะหนีไม่พ้นต่อการนำศัพท์เฉพาะมาวิพากษ์มาตีแผ่มาคุยกัน แต่ว่าโจทย์ก็คือว่าจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาในเชิงที่ลึกมากขึ้น ทำไมเราถึงยังมีโต๊ะครูที่เรียกซีฟาว่าเป็นอวัยวะอยู่ เพราะว่าเห็นคำว่ามือปรากฏในกุรอานเห็นคำว่าหน้าปรากฏในกุรอานเห็นคำว่านิ้วปรากฏอยู่ในหะดีษเห็นคำนั้นเห็นคำนี้ เยอะแยะมากมายปรากฏอยู่ในตัวบทหลักฐานแล้วก็แปลงความโดยพละการ แปลงคำเหล่านั้นไปสู่เนื้อหาของอวัยวะ ทั้งๆที่ไม่มี ตัวบทสักตัวบทเดียวที่บอกว่าสิ่งเหล่านี้คือส่วนคืออวัยวะที่แบ่งอยู่บนซาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีฮะแล้วไปเปิดดูตำราอะกีดะห์เขาก็ปฏิเสธเขาบอกเขียนตรงกันว่าอัลยัดไลซัจจาริฮะไอ้คำว่ามือที่ปรากฏนี้ไม่ได้หมายถึงอวัยวะ ตาที่ปรากฏอยู่ไม่ได้หมายถึงอวัยวะ พูดไม่รู้ต่อเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีการนำพา ก็ยังคิดว่าเป็นอวัยวะ จนกระทั่งว่าเป็นเรื่องทั่วไปที่ คนชาวบ้าน นะจะพูดถึงว่าอัลลอฮ์มีอวัยวะส่วนนั้นส่วนนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไป ซึ่งมันไม่เคยถูกยอมรับในโลกอิสลามมาก่อน แล้วมัซฮับมุญัสซิมะนี่คือแนวคิดตัจซีมชัดเจน แล้วแนวคิดมุญัสซิมะก็ไม่เคยเป็นที่ยอมรับในอุมมะห์ อิสลามในภาพรวมเพราะว่าเนื้อหาแล้วก็ความคิดที่มัน เป็นเปลือกไม่มีความชัดเจนแล้วก็ไม่ได้มีความลึกซึ้งอะไร ปัญหาของคนที่จะศึกษาตรงนี้เนี่ยพอเวลาผมเปิดแผลให้เนี่ยลองไปศึกษาสิครับ ถ้าท่านอยู่กับเชคนั้นเชคนี้อิหม่ามแค่คนหนึ่งสองคนท่านไม่เห็นโลกหรอกครับ ท่านต้องดูภาพรวมอุลามะมีเป็นร้อยเป็นพันไปอ่านใครก็ได้ครับนี่ปักอยู่คนหนึ่งสองคนสามคนแล้วมันจะเจออะไรล่ะครับ มันก็ไม่เจอดิฮะ ไม่เจอ เพราะฉะนั้นเปิดการรับรู้เปิดการเรียนรู้แล้วจะรู้ว่าอะกีดะห์ ที่ถูกต้อง ที่อุลามะเขาพูดมาที่อิหม่ามนะวะวีพูดถึงที่อิหม่ามอิบนุฮะญัรพูดถึงที่อิหม่ามอัซซัรกะชีพูดถึงอิหม่าม ศอลาฮิดดีนอัลอาลาอีอัสซุยูตีอิบนุดะกีกอัลอีด อัลอิซอิบนุอับดุสสลาม ทุกๆคนเขาพูดถึงอะกีดะห์แบบไหนอิบนฮัมดานอิบนกุดามะอิบนุซากูนี นะ ใครต่อใครเนี่ยนะครับอุลามะ หรือว่าจะเป็นในมัซฮับ ฮานาฟี ไม่ว่าจะเป็นอัลกะมาลอิบนุลฮุมาม ไม่ว่าจะเป็นตัวอัลมาตุรีดีเองไม่ว่าจะเป็นท่านอิหม่ามอบูญะอ์ฟัรอัตตะฮาวี หรือกระทั่งอบูญะอ์ฟัรอัตตะบารี ที่เป็นนักตัฟซีร อิหม่ามอิบนุกะซีร นะ อัลดะฮะบีใครต่อใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อะกีดะห์เป็นแบบเดียวกันหมดนะ เป็นแบบเดียวกันหมดและไม่มีใครยอมรับเรื่องแนวคิดว่าอัลลอฮ์อาจจะมี body แต่เป็น body ในรูปร่างที่ลักษณะพิสดารวิจิตรสวยงามไม่มีใครเขาพูดแบบนั้นนะ เพราะถ้ามี body นั่นก็คือเท่ากับสรรพสิ่ง แต่คนก็ยังคงตั้งคำถามว่าทำไมมี body แล้วจะต้องเหมือน เขาไปคิดว่ามี body โดยที่รูปร่างรูปลักษณ์แปลกตาวิจิตรพิสดารซึ่งไม่มีมัคลุงไหนมี body และเส้นสายแบบนี้ก็คือไม่เหมือนแล้ว อุลามะเขาไม่ได้พูดแบบนั้นนะ เขาบอกว่ามี body A มี body B มี body นั่นคือเหมือนกัน ทุกคนเขาพูดแบบนี้กันหมดมีอยู่มัซฮับเดียวคือมัซฮับมุจัสซิมะ ที่บอกว่าเฮ้ยความต่างอยู่ในชั้นว่าเป็น body เหมือนกันแล้วค่อยขยับไปว่าลักษณะเส้นสายของ body ความอ่อนความแข็งมีขนไม่มีขนมีสีไม่มีสีมันจะแตกต่างยังไงไอ้นั่นเป็นความแตกต่างระหว่างชั้นของการเป็น body แล้วมี body แล้ว นั่นคือเหตุผลที่ว่าพอเวลาเราบอกว่าเอารถมาวางแล้วก็เอามือถือมาวางข้างๆรถแล้วเราถามว่าเหมือนกันไหมเนี่ยรถกับมือถือเนี่ยมันก็บอกว่าไม่เหมือนกันน่ะ ถามว่าไอ้ไม่เหมือนเนี่ยมันไม่เหมือนกันที่ไหนมันไม่เหมือนกันที่เส้นสายมันไม่เหมือนกันที่ขนาดมันไม่เหมือนกันที่รูปร่างมันไม่เหมือนกันที่รูปทรงมันไม่เหมือนกันที่ปริมาตร แต่ถามว่าไอ้นี่เป็นวัตถุไหมใช่ไอ้นั่นเป็นวัตถุไหมใช่ไอ้นี่เป็น body ไหมใช่ไอ้นั่นเป็น body ไหมใช่ไอ้นี่มีมวลไหมใช่ไอ้นี่มีมวลไหมใช่ ความเป็นวัตถุมีอยู่เหมือนกัน เมื่อมีความเป็นวัตถุเหมือนกันอุลามะเขาบอกนั่นนะเหมือนกันแล้ว และนั่นคือแนวคิดตัชบีฮ์และนั่นคือแนวคิดตัจซีมซึ่งย้ำและขีดเส้นใต้ว่าไม่มีอุลามะคนไหนยอมรับ ท่านก็ไปดูสิครับนี่คือคำอ้างนะ ท่านก็ไปเปิดดูหนังสือสัก50เล่ม60เล่ม100เล่มไปเปิดดู บิชอร ด้วยเงื่อนไขคือต้องขยับออกนอก comfort zone ของตัวเอง ไปดูสิฮะว่าอุลามะเขาพูดว่ายังไงแล้วท่านก็จะเจอ ไม่ได้ยาก อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วภาพนะครับเนื้อหาเนี่ยโอ้โหมีอีกเยอะเลยครับแต่ว่าเวลาของผมนะครับ อาจจะไม่เอื้ออำนวยนะฮะ แต่ว่าเราพูดไปเนี่ย ก็อาจจะต้องขออภัยนะครับว่ามันก็จะมีสับแสงมันก็จะมีอะไรที่มันอาจจะมัน หนักหัวหนักหัว นะแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เราต้องอธิบายกันจริงจังนะครับแต่ว่า มากอมสถานการณ์บริบทเนี่ยมันหาได้ยากมันต้องอยู่ในห้องเรียนอยู่ในห้องเรียน แต่ว่าคนที่เข้าใจผิดส่วนใหญ่มันไม่ใช่นักเรียนนะมันจะเป็นคนชาวบ้านทั่วไปซึ่งฟังบรรยายและเป็นบรรยายอย่างผิวเผินเปลือกแล้วก็จะเข้าใจผิดแล้วก็มีอากีดะห์ที่ผิดแล้วก็ดึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาอยู่ในมิติของมัคลูกและทุกอย่างก็จะพัง แล้วคำถามคือเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นในคนชาวบ้านได้อย่างไรถ้าเกิดว่าเราไม่มีการพูดบ้างในงานลักษณะแบบนี้ นั่นคืออุซรของผมนะครับนั่นคือ เหตุผลนะที่ผมอาจจะต้องลงดีเทลมั่งลงอะไรมั่งซึ่งก็รู้และก็เข้าใจครับ 100% ว่ามันอาจจะฟังดูยากมันอาจจะฟังดูยุบยับนะครับแต่เราต้องพูดไว้บ้างและผมก็เชื่อว่าผู้ฟังโดยส่วนใหญ่ก็มีปากอยู่ในหัวแล้วแหละว่าอัลลอฮ์ต้องไม่เหมือนสรรพสิ่งนะครับแต่เรามาลงดีเทลกันนิดนึงว่าไอ้คำว่าไม่เหมือนเนี่ยมันไม่เหมือนกันยังไงฮะ ใช่ไหมฮะ เพราะเราก็พูดเราเคยได้ยินนั่นคือสาเหตุที่เราเคยได้ยินคำซึ่งน่าเกลียดมากๆแต่ว่ามีคนพูดกันแล้วก็เป็นโต๊ะครูเป็นคนที่ถูกอ้างว่าเป็นนักวิชาการ นะก็บอกว่าอัลลอฮ์ มีมือ มนุษย์ก็มีมือไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหรอกมือมนุษย์กับมือหมามือแมวเหมือนกันไหม พูดอย่างเงี้ย ตั้งคำถามแบบเนี้ย ซึ่งอุลามะมีใครพูดมาตั้งแต่ยุคสลัฟมาจนถึงยุคนี้เนี่ย มีใครพูดประโยคลักษณะแบบนี้บ้าง เขาไม่พูดเหรอเพราะอะไรนะเพราะไอ้มือหมามือแมวมือคน มืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นอวัยวะนั่นก็คือแพทเทิร์นแบบเดียวกันนั่นคือเนื้อหาในแบบเดียวกันทั้งหมด มันไม่เกี่ยงหรอกครับว่าจะต่างกันที่ขนไม่มีขนสีดำสีขาวสีน้ำตาลความแข็งความอ่อนความสากความลื่นความนุ่มความแข็ง นั่นมันคือชั้นของความต่างที่มันต้องยืนยันลักษณะของการเป็นวัตถุและ body แล้วมันถึงจะขยับไปความต่างในเลเวลนั้น แต่ด้วยความที่ คิดอย่างผิวเผินคิดอย่างง่ายๆแล้วก็ไร้ซึ่งวิชาการเราเลยเจอปัญหาลักษณะแบบนี้แล้วก็เป็นปัญหาที่ยังคงดำเนินอยู่ณปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นที่ผมพูดนะตรงนี้ก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ พระองค์ทรง ดลใจนะครับให้ ผู้คนได้สนใจแล้วก็ศึกษาปัญหานี้อย่าง เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานความเข้าใจให้กับเราและท่านทั้งหลายแล้วก็ให้พวกเรานั้นดำเนินอยู่บนแนวทางของอัลเลาะห์และรอซูลแนวทางแห่งอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่แท้จริงนะครับขอฝากเนื้อหาตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ขอจบการบรรยายของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์